君の虜になってしまえばきっと。
แน่นไหมแน่นไหม
อ๋อได้ค่ะ
สวัสดีครับจงครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนจำได้ไหมครับที่ผมเคยลง IG ว่าผมอยากขับ Grab วันนี้ Grab จัดให้ผมขับ Grab 1 วันจริงๆตื่นเต้นมากอ๋อต้องสั่งกาแฟก่อน กดฮัตเตียไซคอมมอร์นิ่งรับส่วนลด300 บาทคุ้มมากๆครับ ขอบคุณครับ เอาสุดมากไปดิ พี่ Grab มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทน Grab จะมาพาพี่จองมาลองดูวิธีสมัครขับ Grab แล้วก็จะพาลองไปขับ Grab พาดูครับ สมัครขับ Grab ไม่ยากเลยนะครับ สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้เลย
ต้องเตรียมอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีบัตรประชาชน ใบขับขี่สำเนาทะเบียนรถพรบรถ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร หลังจากนั้นก็ไปทำแบบทดสอบความปลอดภัย เมื่อผ่านแล้วก็รอ SMS แจ้ง แล้วก็เปิดบริการได้เลยครับ
จริงๆสะดวกมากครับทุกอย่างออนไลน์ได้
ใช่ครับ สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ง่ายๆเลยครับ
ตั้งแต่ขับ Grab มาพี่ชอบอะไรมากที่สุดหรอครับ
สิทธิประโยชน์ครับมีมาให้เรื่อยๆ เพิ่งสมัครใหม่ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าของใช้จำเป็นภายในรถยนต์ ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เยอะ ผมขับมานานแล้วขับมาเกิน 5 ปี สิทธิประโยชน์ก็จะเยอะหน่อย เริ่มตั้งแต่ทอง 2 สลึงยัน 1 บาท โดยล่าสุด Grab เข้าใจปั้มขอแจกรถไฟฟ้าเลยนะครับ การขับ Grab ทำให้พี่มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ใจฟูมากๆครับ
สวัสดีครับพี่จอง
ได้
หล่อมาก
อ๋อไม่ใช่ขอบคุณครับ
มาถ่ายลูกสาวมาถ่ายพี่จอง
ครับ
ลูกสาวชอบมาก
ขอบคุณ ครับไปด
Let's go ไป
ีครับ
สวัสดีครับลูกค้าครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตลูกค้านะครับ จะมีแขกพิเศษร่วมเดินทางกับเราด้วย
อ๋อได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับจงครับ
สวัสดีค่ะพี่จอง
ครับ วันนี้ผมมาทำภารกิจให้คุณได้นั่ง Grab ฟรีผมขออนุญาตไปส่งที่บ้านได้ไหมครับ
อ๋อ โอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยาย
น้ำลายยาย
ไหลย้อย
ไหลเย้ยโอ้ค่ะ
อ่ะต่อไปชามเขียว
ชามเขียว
ความเช้า
ความเฉา
ชามขาว
ชามขาว
ความ
ความคว่ำ
ยายครับโค้ง
โอ้ Grab คม
เข้าขวา
เข้าขวา
ขวาโค้ด
ขวาโคตร
สุดคุ้ม
สุขุม
ได้นั่งรถฟรีแล้ว
โอ้ มีความสุขใจฟูครับพี่ก็
เข้าใจไหมคะอยากที่พูดไป
เข้าใจไม่เข้าใจ วันนี้โชคดีครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้วันนี้สนุกมากค่ะ
สนุกมากไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องครับน้องครับ
เฮ้ยพี่
พี่ประสงค์มาต่อให้ดูแลพี่จองด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่จองสวัสดีครับวันนี้พาพี่จองมาขับ Grab Food
อ๋อใช่ครับ
แต่ว่าอันดับแรกต้องมีเสื้อ Grab ก่อน
โอ้ชอบมากครับ
ไปครับชอบมาก กระเป๋าไว้ใส่อาหารให้ลูกค้าครับอันนี้
โอเคไหมครับ
ดูดีมากครับไปกันเลย let's go
โอเคครับไปดี
Grab ออเดอร์342ครับ ตามพี่จองเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าลูกค้าเริ่มหิวแล้ว ลูกค้าสวัสดีครับเชิญครับลูกค้าทานให้อร่อยครับไปครับพี่ชายผมออเดอร์ต่อไป go go
ไปดีครับไปครับ Grab มาส่งนะครับ
วันนี้เรามีภารกิจให้ลูกค้าเล่นด้วยให้พูดเมนูเป็นภาษาเหนือถ้าพี่จองพูดตามลูกค้าได้รับประทานฟรีพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ไอ้จองชอบกินข้าวมันไก่มาก
ไอ้จองชอบกินข้าวมันไก่มาก
เที่ยงหนึ่งเมนูครับ
ไส้อั่วล้ำขนาด
ไส้อั่วล้ำขนาด
เป๊ะเวอร์สุดท้ายมื้อเย็นครับ
จินซาจินกับผมกอ
จินซาจินกับผมก้อนใช่ไหมครับ
ลูกค้ารับประทานฟรีเลยมื้อนี้ เป็นไงครับพี่จองวันนี้ขับ Grab สนุกไหมครับ
วันนี้จริงจริงสนุกมากค่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วขับกับสุดหล่อขอบคุณพี่จองมากเลยครับวันนี้เก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณ Grab มากค่ะ
ชนหมัดหนึ่งทีครับ
ไว้พบกันใหม่ค่ะ
อย่าลืมมาใช้ Grab กันเยอะนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ